สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC มาวินเชียงกงทุกท่านนะครับผม วันนี้มีรถบัสเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถบัสวิ่งนักเรียนนะครับวิ่งรับส่งนักเรียน ก็ความยาวก็อยู่ประมาณ8 เมตรไม่เกิน9 เมตรก็แล้วกันนะครับผม เป็นรถส่วนบุคคลนะครับคันนี้เป็นป้ายขาวครับผมเป็นป้าย40ครับ ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับเอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยนะครับคันนี้ ซื้อมาจากจังหวัดหนองคายนะครับ สภาพก็พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ขับมาเลย ขับมาโดยโซเฟอร์สอนอากนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินอีกสักรอบนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูช่วงล่างคานหน้าสภาพยางเครื่องเกียร์นะครับผม เป็นยังไง รถคันนี้เป็นฮีโน่ทั้งลำเลยนะครับฮีโน่ทั้งลำเลย เป็นคัสซีใหญ่นะครับตัวนี้เป็นคัสซี8 นิ้วกว่านะครับผม โค้ดคัสซีขึ้นต้นด้วย FD นะครับ FD เป็นช่วงยาวด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว เราลุยข้างบนก่อนก็แล้วกันเลยครับ โอ้สภาพภายในก็ ไม่สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่สะอาดสะอ้านเท่าไหร่ เครื่องอยู่ตำแหน่งนี้เหรอ ใช่ไหม อ๋อตำแหน่งเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ถ้าตำแหน่งเครื่องอยู่หลังคานหน้านะครับ เราก็จะถือว่าเป็นเครื่องกลางเลยนะครับถ้าลักษณะนี้จะกลางเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งกลางอยู่ประมาณนั้นก็จะมีนะครับผมแต่ตรงนี้ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่ แต่ว่าอยู่หลังคานหน้าเราก็ถือว่าเป็นเครื่องกลางนะครับ ตัวนี้หลังคานหน้าหรือเปล่าเนี่ย คานหน้าอยู่ไหนเนี่ย เอาตัวนี้อยู่คานหน้าเลยครับเป็นเครื่องหน้านะครับผมโอ้ ตัวนี้สรุปว่าคันนี้เป็นเครื่องหน้าครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องฮิโน่6สูบนะครับ ฮิโน่6สูบ ตัวนี้ HO7C นะครับ HO7C ไม่มีเทอร์โบครับ 6C หรือว่า 7C วะ เดี๋ยว ไม่ 6C ก็ 7C นี่แหละครับ ต้องดูหน้าเล่มก่อนก็แล้ว ร้อนครับร้อนร้อนร้อน ร้อนแดดเดือน4เดือน5นะครับเป็นเครื่องปั๊มลมนะครับผม เกียร์ก็เป็นเกียร์ HO นะครับ6เกียร์เดินหน้า7เกียร์ถอย8เกียร์ว่างครับ6สูบเลย ก็จะรุ่นส่วนมากรุ่นของ FD จะเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นคัสซี FD ความยาวก็จะประมาณนี้แหละตอนนี้อยู่ที่ร้านก็มี2คันนะครับเป็นรุ่น FD มาเลย เป็น6ล้อช่วงยาว มันก็จะเป็นเครื่อง6สูบอย่างนี้นะครับเป็น HO 7C บ้าง HO 6C บ้างนะครับผม แต่รถขับได้วิ่งได้เครื่องดีนะครับเดี๋ยวเครื่องดีขนาดไหนเราค่อยมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเครื่อง เป็นเบาะ22นะครับ ตรงกลางกว้างนะครับตรงกลางกว้าง พัดลมมีทั้งหมด1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หมดหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาเช็คกัน ทีนึง ถ้าต่อดำก็โอเคเลยนะครับ <laughs> ยกตัวถังออกย่นคัสซีเข้ามานะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับเครื่องไม่มีเทอร์โบครับผม ถ้าเป็นเครื่องมีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ก็จะ ขายง่ายหน่อยครับ ใช้อะไรดู ถ้าจะดูเลขเครื่องมันก็ดูยากอยู่เนาะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกดูสติกเกอร์ก่อน โอ้ เหงื่อก็ย่อยปกๆอะไร น่าจะ HO 6C นะครับ เห็นเลข 6 เลข C แล้วนะ นี่ครับ 6C 6C สรุปครับเป็นเครื่อง HO 6C ครับผมเพราะว่าผมเห็นเลข 6 แล้ว เห็นไหมครับ H 6C ตัวนี้ O ตัวนี้เลข 6 ตัวนี้ตัว C ครับผม <sighs> ร้อนเถอะวะ ปกติครับไม่มีคราบน้ำมัน เหงื่องอยย่อยปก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 แล้ว เดี๋ยวนะครับ หู ร้อนเถอะวะ เกียร์ว่างหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ แสดงว่าแบตไม่เก็บไฟครับ ฟังเสียงนะครับ ได้ยินเสียงแบตไหมครับ ขับมานะครับกันนี่ มันต้องเช็คแล้วครับเนี่ยเป็นเพราะแบตเราไม่ดี หรือว่าไดไม่ชาร์จก็มีส่วนนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ ตอนนี้ <laughs> ที่ร้านไม่ค่อยมีลูกดีๆนะครับ ก็สรุปว่าไม่ได้ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านใด อยากฟังเสียงจริงๆนะครับผม โทรมาหาผมหรือว่าแอดไลน์เข้ามาหาผมได้นะครับ เบอร์โทรผม 0898426342 นะครับ 0898426342 นะครับ ID ไลน์ตามเบอร์นะครับผม แอดเข้ามาแล้วจะขึ้นว่ามาวินเชียงกงนะครับผม ก็ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือว่า ดูคลิปสีบุญเรืองก็ได้นะครับเพราะว่าสีบุญเรืองไปซื้ออยู่ที่หน้างานนะครับรถคันนี้กลับมาถึงร้านนะครับผม กลับมาถึงร้านเมื่อคืน ก็ไม่ถือว่าเมื่อคืนนะครับก็มาถึงประมาณ6 โมงเย็น6 โมงกว่าๆเนี่ยแหละครับ ก็ไม่ถือว่าค่ำนะครับ คัดซีสวยครับเป็นระบบเบรกทิฟฟี่เห็นไหม ข้างล่างนะครับเห็นไหมนะ มันอยู่ข้างล่างครับชุดทิฟฟี่ มา โอ้ โอ้ สบายครับลงมาข้างล่าง โอ้ เย็น มาดู แบตเตอรี่อยู่ตรงไหน แบตเตอรี่เล็ก2ลูกนะครับ ไม่มีไฟแน่นอนแล้วครับแบตนะ เดี๋ยวค่อยเช็คกันอีกทีนึงนะครับผม แต่ว่าส่วนมากแบตจะไม่ค่อยดีครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย ถ้าอยากได้ยินเสียงก็รบกวนแอดไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงให้ เดี๋ยวผมส่งคลิปให้นะครับ โอ้โห คันหน้าก็เป็นของ FD เลยนะครับ เฟืองท้าย FD คันหน้า FD นะ สภาพยางสวยนะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ ขอบ 17 นะครับตัวนี้ คันนี้ใช่ไหมเดี๋ยว ดูขอบก่อนครับใช้เป็นกระทะขอบ ไว้ ไหนล่ะ นี่หรือเปล่าครับอ๋อขอบ16ครับขอบ16เอาไม่ใช่ 9.5 R 17.5 ขอบ 17.5 ครับ ยางหลังด้านซ้ายนะครับผม นี่โค้ดกัดซี ขึ้นต้นด้วย FD นะครับ FD ถ้าขึ้นต้นด้วย FD นี่จะคัดซีใหญ่นะครับ FD ต่อดำเลย เครื่องก็6สูบแล้วเกียร์ก็6เกียร์เดินหน้าแล้ว โอ้ ระบบพวงมาลัย power บ่ เดี๋ยวดูก่อนครับ อ๋อตัวนี้เป็นระบบพวงมาลัย power นะครับ power เบรกทิฟฟี่นะครับ น็อตล้อขาดตัวนึง ข้างใน เป็นยางเรเดียนนะครับ ขอบยางก็ 17.5 สภาพยางสวยนะครับล้อหน้าด้านขวา ว้าได้การเลยครับ เฟืองท้ายก็เป็นของ FD นะครับ FD ทั้งคันครับคันนี้ ยางหลังเป็น825ขอบ16ครับสภาพไม่สวยครับ ล้อหลังด้านขวาแต่ว่าเส้นในสวยเส้นในสวย โอเคไปดู ฝั่งทางโน้น เอกสารคู่มือเรียบร้อยนะครับทะเบียนยังไม่ขาดนะครับ โอ้ยางหลังไม่สวยแต่ว่าเส้นในสวยนะครับ รถคันนี้ยาง6เส้นสวย4เส้นนะครับ อ้าว ก็สรุปครับผม รถบัสคันนี้ 8 เมตร ไม่เกิน 9 เมตรนะครับ เป็นเครื่องหน้า โค้ดคัสซี ยี่ห้อฮีโน่ FD นะครับ คัสซีใหญ่หน้า 8 นิ้วกว่านะครับ เครื่องเป็นเครื่อง 6 สูบนะครับผม HO 6C แล้วก็เป็นเกียร์ HO 6 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์ว่างนะครับ ช่วงล่างก็เป็นของ FD คานหน้าเป็นของ FD นะครับ ล้อหน้าเป็นยางกระทะเรเดียน ยางสวยขอบ 17.5 นะครับ ยางหลังเป็นกระทะคิ้วยางผ้าใบธรรมดานะครับ ยางสวย 2 เส้น ยางสวย 2 เส้น ไม่สวย 2 เส้นนะครับ ด้านหลัง ลูกค้าท่านใดสนใจก็รบกวนแอดไลน์เข้ามาหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับผม เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ช่วงล่างสวยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับ